เริ่มได้ครับ เริ่มได้ครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่อยู่ทางบ้านอาตมาภาพสามเณรกุ๊กเกียรติเพ็งจันทร์อายุ10
ดังๆ
ปีอยู่ชั้นป.4 โรงเรียนบ้านน้ำตกตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร วันนี้อาตมาภาพจะมานำเสนอ ลูกกำยาน ลูกกำยานมีรสเผ็ดขม สุขุม มีกลิ่นหอมออกฤทธิ์ต่อตับหัวใจและธาตุใช้เป็นยาแก้การหายใจไม่สะดวก แน่นหน้าอกช่วยทำให้ เลือดลมหมุนเวียนได้สะดวกแก้เป็นลมเฉียบพลัน ใช้เป็นยาบำรุงหัวใจ ช่วยขับเสมหะ ยางจากต้นใช้เป็นยาแก้หลอดลมอักเสบ หากนำกำยานมาแช่กับแอลกอฮอล์มาตั้งบนน้ำร้อน แล้วสูดไอที่ระเหยออกมา จะช่วย ขับเสมหะและแก้หลอดลม อักเสบได้ ส่วนประกอบยาจินดาวาสนามณี ยอด
เป็นส่วนประกอบ
เป็นส่วนประกอบ ยอดยาวิเศษ โบราณนับร้อยร้อยปี ยอดตำราตำรับหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ชุมพร ต่อไปก็ มา พบกับขั้นตอนการเก็บลูกกำยานกับท่านพระอาจารย์ครับ
อืม
เน้นต้นยกมาจับอันนี้มา ต้มก่อนถือร่มก่อนเน้นโจกุล ให้มันสูงหน่อยบนใบ ตรงก็ได้
อืม
และโอเค แสงดีพร้อมโอเค
ครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ 59 ตำบลบางพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรในค่ำคืนนี้ท่ามกลางสายฝนอันชุ่มฉ่ำ พอดีกับคืนนี้เรามา ขอ สมุนไพรชนิดหนึ่งมีชื่อว่ากำยานนี่ต้นของกำยานและใบของกำยานทั้งหมด ซึ่งสรรพคุณเราก็รู้แล้วว่าสามารถรักษาพิษที่เกิดแต่ตับเพราะเราจะใช้ส่วนประกอบในค่ำคืนนี้ก่อนที่จะรับ ส่วนยาไปทำให้ก่อให้เกิดประโยชน์นั้นเราก็จะมาทำความเข้าใจก่อนว่า ที่อาตมาออกมาทำไลฟ์สดเกี่ยวกับยอดยาเกล็ดยาหมอพื้นบ้านตอนที่ 114 ตั้งแต่ 112 13 14 มานี้เป็นการ บอกวัตถุประสงค์เกี่ยวกับสมุนไพรที่เป็นส่วนประกอบของ ว่าน จินดาวาสนามณีกระบวนการการใช้สมุนไพร และก็กระบวนการที่สองก็คือการใช้ลงเลขยันต์ การพลีการประกอบยาจะเป็นเม็ดยาได้นั้น ขั้นตอนประกอบนั้นมากมายแต่ขอย้ำให้แก่ญาติโยมสาธุชนหลายที่เข้ามารับชมรับฟังว่า คือเราพามาหา ตามย้อนรอยประวัติศาสตร์เกี่ยวกับยอดยาจินดาวาสนามณีนี่ส่วนประกอบนี่ก็คือต้นกำยานแต่ก่อนจะเอานั้นจะต้องเป็นการบอกกล่าว เทพาอารักษ์บอกด้วยปาดเป่าก็ดีบอกด้วยวาจาเสียงดังเปล่งวาจาเป็นเสียงหน้าก็ดีบอกด้วย วาระจิตก็ดีว่าข้าพเจ้าจะเอาต้นกำยานจากปู่เจ้าสมิงพรายจากว่านครูยาทั้งหมดฤาษีทั้ง108ตนครูฤาษีหมอยาทั้งหมด เทพารักษ์ที่ปกปักรักษาต้นไม้รากไม้ทั้งหมดที่อยู่ในป่าอยู่ในเหวอยู่ในเขาทั้งหมดเพราะมีคุณมีคนดูแลอยู่เพราะนั้นการทำต้องมีการขอขมามีการบอกกล่าว จัด ธูปเทียนดอกไม้บายสีแล้วก็เทียนต้องหนัก1 บาทเพราะว่าจะต้องเป็นการครบองค์ประกอบก็คือของ การทำอย่างถูกต้องแค่ยืนเพื่ออธิษฐานจิตยืนเพื่อขอก็ไม่ต้องเปล่งวาจาก็ได้ แค่มาบอกกล่าวและทำให้ถูกต้องว่าข้าพเจ้าต้องการสิ่งนี้ไปทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการประกอบยาสมุนไพรที่มีชื่อว่าจินดาวาสนามณีนะขั้นตอนต่อไปก็ให้โยมปฐมชน เป็นผู้บอกกล่าว เชิญ ชุมนุมเทวดาเล็กน้อยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีคุณในตัวมีคนคอยดูแลเช่นเดียวกันถึงแม้ฝนจะตกฟ้าจะร้องก็ไม่ใช่เป็นปัญหาอุปสรรคเพราะเราทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ทุกคนให้ชาวบ้านให้หมอแพทย์แผนไทยทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านสามารถเข้าใจขั้นตอนว่านี่คือเป็นส่วนประกอบของยา ที่มีสรรพคุณครอบโรคหลายหลายโรคเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปก็ให้ โยมปฐมชนได้เอ่ยกล่าวและเราจะได้เก็บไป
สักเคกามเมจรูเปคิริสิขรัตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนคาเนเควัตุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเม ยคะกันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา
อาทิตย์ไหมครับลมพัดดับ อันนี้เป็น ส่วนเมล็ดของมันที่มันหล่นมา เมล็ดของมันที่หล่นมา ที่เราเก็บขั้นตอนแรกเราก็ได้บอกกล่าวที่เป็นภาคภาษาที่เป็นภาษาบาลีก็คือเป็นการชุมนุมเทวดา แล้วก็เป็นการบอกกล่าวทั้งหมดแล้ว สภาวะญาณทั้งหมดทั้งมวล ฤาษีเทเหล่าเทพารักษ์ที่ปกปักรักษาอยู่ในหุบห้วยลดาวันที่สิง สถิตอยู่ในต้นไม้ก็ดีอยู่ในแม่น้ำก็อยู่ในอากาศก็ดีอยู่ในทุกที่ก็ดีจงรับรู้ว่าการขอ ต้นไม้ที่มีชื่อว่ากำยานนี้เพื่อเป็นพิธีกรรมในการเรียนรู้และก็พิธีกรรมในการประกอบยาเพื่อให้เกิดผลประโยชน์แก่ยาอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆแล้วเขาใช้โบราณกาลเขาเอามีดกรีดที่ต้น ที่มันใหญ่แล้วก็ยางมันจะออกสีเหลืองอ่อนๆ มันจะมีดอกสีขาวเหลืองๆเล็กๆนี่ก็ ใบเมล็ดก็มีโยมมันอยู่บนต้นนะอยู่บนต้นเราจะเอาใบสามใบ ให้โยมปฐมชนเลือกเอาสามใบตัด ใส่พาน ตัดสามใบก้านสามก้าน เมล็ดนี่เราได้เก็บไปเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าการพลาดชีวิตินทรีย์ขั้นตอนต่อไปเราจะทำให้ถูกต้องในวันที่15สามใบก้านสามก้านนั่นนะก้าน ตัดที่เล็กๆก็ได้เมื่อกี้ที่โยมปฐมชนตัดยอดมาเลือกเอา
เราใช้ เรา
ได้ เนี่ยเมล็ดก็มีเนี่ยเมล็ดก็มีไหนนะเห็นไหม
เราเอากัน
เอาเมล็ดด้วย เอา
เอาในฝั่งนี้พร้อมกันนะ
พร้อมมาเลย ทั้งก้านทั้งใบทั้งเมล็ดเลยเราจะมาตัดสามข้อ ดูเมล็ดของมันด้วย เรามีเม็ดติดเลยเนี่ยโยมดูนะ ว่าเนี่ย เมล็ดของลูกกำยานด้วยเนี่ยแห้งนะเนี่ยแห้งแล้ว คือประโยชน์เมื่อกี้ดังที่สามเณรโชกุลก็อ่านอธิบายไปแล้วว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง ช่วยรักษาอาการไข้ของตับสารระเหยของมันนะยางจากต้นของมันเนี่ยเขียวๆนะแต่นี่มันยังอ่อนอยู่เนี่ยต้นก็ปลูกไว้10 ปีแล้วขนาดนี้10 ปีนี่ลูกของมันแห้งๆญาติโยมที่ ให้เกียรติรับชมรับฟังก็เจริญพรทุกท่านนะจ๊ะนี่คือต้นกำยานกำยานแท้ๆไม่ได้มีย้อมแมว คือเราตามหาล่า องค์ประกอบส่วนประกอบเพื่อให้ทำความเข้าใจนี่เมล็ดที่เราเก็บไว้นะเมล็ด นะเมล็ดของกำยานที่มันสุกข้างในก็จะมีกลิ่นหอมเล็กน้อยเนี่ยเราได้แล้วก็ใบสามใบแล้วก็มีก้านนะมีใบมีก้านแล้วก็มีเปลือกมีลูก แต่จริงๆแล้วส่วนประกอบเขาใช้ยาง เมื่อยางไม่สามารถเอาได้ เราก็มาขอแค่ใบก้านและดอกลูกของมันผลข้างในเปลือกผลพร้อมหมดเลยก็ถือว่าได้เป็นองค์ประกอบ แล้วก็ พาไปเข้าสู่กระบวนการแปรรูปก็คือพาไปตำพาไป ตากแดดให้มันแห้งนั่นก็เป็นส่วนประกอบในยาทั้งหมดในโครงการยาจินดามณีวาสนาเนี่ยหรือจินดา วาสนามณีเนี่ยมีสมุนไพรทั้งหมด30กว่าชนิด ซึ่งเฉพาะตัวคำว่าเกสรบุษบันตัวเดียวเนี่ยมันจะมีความ ลึกซึ้งในการใช้ยาอย่างถูกต้องอาตมาจึงได้กันให้ออกมาแนะนำว่าเราเน้นเรื่องการใช้ยาสมุนไพรอย่างถูกต้อง วิธีการประกอบน้ำหนักยาพิกัดยาใช้ตามฤดูใช้ตามสมุฏฐานให้ถูกต้องส่วนองค์ประกอบการใช้เลขยันต์การทำพิธีนั้นถือว่าเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งในการทำให้เกิดความเข้มขลังและก็เพิ่มคุณเพิ่มรสยาโดยการใช้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณในการประกอบเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ ก็เราได้พามาเรียนรู้ต้นกำยานที่ปลูกไว้แล้วก็ขอห่อด้วยผ้าขาวนะ ไว้หนึ่งทิศที่เปิดเพื่อจะเอาพลีไปเรียบร้อยเขาใช้ผ้าขาวนุ่งคล้ายๆเหมือนกับว่า ไม่ให้กะป้องกันสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่เป็นปฏิกูลสิ่งที่เป็นอย่างอื่นนะพัดมาพัดแผ่วผ่านมาในขณะ ขอวาระจิตก็ได้แล้วแต่วิธีการทำแต่กระบวนการก็คือต้องขอเพราะว่ามีคนดูแลนะนอกอาตมาไม่ได้เป็นคนดูแลต้นไม้อาตมาแค่ปลูกไว้ต้นใหญ่อะมันเกิด หักล้มไปแล้วสมัยก่อนมันต้นใหญ่มากทีนี้ก็มีเมล็ดเพาะไว้นะทุกคนรู้จักกำยานพรุ่งนี้เราก็จะมาดู การทำอย่างอื่นต่อไปอีกนะจ๊ะก็จะมีผักคาดก็ดีดอกจันก็มีเรียบร้อยของเตรียมมาทั้งหมดแล้วแต่อยากจะ เรียกอยากจะปลูกจากทำอะไรทั้งหมดเนี่ยเราจะมาพบกันในวันที่15จะมาประกอบสัดส่วนต่างๆแล้วเราจะเข้าใจว่าการประกอบ ยาจินดาวาสนามาเนียมีกระบวนการประกอบสามวาระ วาระที่หนึ่งจากอะไรประกอบอะไรวาระที่สองอะไรประกอบอะไร ชนิดหัวชนิดใบชนิดเง่าชนิดที่เป็นน้ำชนิดที่เครือหอมทั้งหมดเมื่อได้ทั้งสามวาระแล้วทำพิธีอีก7 เสาร์7 อังคารแล้วจึงจะมารวมธาตุทั้งหมด แล้วจึงจะสามารถปั้นออกเป็นลูกกลอนได้อันนั้นคือต้องใช้เวลาปีหน้านู่นแหละโยม นะเราทำพิธีเสร็จเรียบร้อยในวันที่15นี้ปีหน้านู่น64นี่ถึงจะได้ เพราะว่าไม่ได้เป็นเรื่องทำง่ายนะก็ขอเจริญพรญาติโยมที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านโปรดทำความเข้าใจว่าเรา มาทำความเข้าใจคัมภีร์ที่มันไม่มีชีวิต ที่เขาคิดว่ามันสูญหายไปแล้วหรือเขาคิดว่าไม่รู้ว่าจะทำความเข้าใจยังไงอาตมาก็ทำความเข้าใจจากที่หลวงปู่ท่านได้อบรมสั่งสอนมาถามว่าเคยทำไหมไม่เคยทำหรอกแต่เราถือว่ามีครูบาอาจารย์ที่เขาแนะนำอยู่ ก็เลยย้อนรอยค้นหาสมุนไพร สัดส่วนพิกัดน้ำหนักเขาบอกว่าน้ำหนักเท่ายาทั้งหลายทั้งหมดไม่ได้โยมขอค้านเฉพาะน้ำประสานทองตัวเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นธาตุวัตถุที่เป็นอันตรายแล้ว กำมะยานอีก นอกจากยางออกจากต้นมันก็เป็นธาตุวัตถุแล้วอะถ้าอยู่ในต้นเนี่ยเป็นพืชวัตถุแต่ถ้ามันเป็นยางที่ออกมาแปรเป็นสภาพอย่างอื่นแล้วถือว่าเป็นธาตุวัตถุแล้วเพราะฉะนั้นการใช้ยาต้องระมัดระวังการประกอบต้องรู้จักพิกัดกรัมและสลึงบาทเฟืองให้ถูกต้องจะเกิดเป็นคุณแก่ชาวบ้านก็ขอเจริญพร ญาติโยมที่ให้เกียรติรับฟังอยู่ทางบ้านนะจ๊ะ ก็คนที่จะร่วมได้ก็ถือต้องรักษาศีลอุโบสถตั้งแต่สมาทานคืนนี้ มีสองกรณีเขาบอกกรณีที่หนึ่งสำหรับคนที่บดว่านยาจะต้องเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ จะต้องถือศีลอุโบสถนั่นคือสำหรับคนที่บดคนที่ตำส่วนที่คนที่จะเข้าร่วมจะต้องรักษาอุโบสถถือศีลแปดเนี่ยอย่างน้อย3 วันก่อนที่จะเข้าร่วมแจ้งแค่นี้นะทำความเข้าใจดีว่าไม่ได้นะต้องเอาหญิงสาวบริสุทธิ์มาบดถูกต้องอันนั้นถูกต้องแต่ผู้เข้าร่วมจะต้องถือศีลอุโบสถ นี่อาตมาไม่ได้ให้โยมเป็นคนทำอาตมาเป็นคนทำเองคือเราจะเน้นเรื่องการประกอบยาให้เข้าใจ โปรดฟังให้ดีว่าเราไม่ได้มาทำให้ญาติโยมงมงายแต่มาสอนเรื่องการหายาการทำยาขั้นตอนเรื่องการลงเลขยันต์นะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะหมอยาคู่กับหมอยันถูกต้องแล้ว อิงอาศัยซึ่งกันและกันอย่าให้สมบัติชาติมาสูญหายทุกคนเป็นเจ้าของนะมีคำถามอะไรไหมโยมถ้ามีคำถามก็ถามไม่มีคำถามก็ถาม ไม่มีคำถามก็มีคำตอบนะจ๊ะขอบคุณเจริญพรทุกท่านขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกป้องรักษาแล้วก็ปู่ชีวโกมารพัฒน์ แล้วก็ มีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงานอย่าได้เจ็บอย่าได้จนทุกคนโปรดติดตามในค่ำคืนต่อไปแล้วก็ใครที่มีความสนใจ บอกก่อนนะเขาไม่ได้ทำให้เช่าไม่ได้ทำให้ ไม่ได้ทำให้ เช่าหรือบูชาแต่เราทำให้คนที่เข้าร่วมพิธีเนี่ยจะได้สำหรับคนที่เข้าร่วมพิธีคนละ3 เม็ดไม่ได้ทำขาย สำหรับยาจินดามณี เขาทำอย่างไรอาตมาไม่ทราบแต่บอกก่อนว่าเราไม่ให้จัดจำหน่าย ให้บูชาไม่เป็นเงินไม่เป็นทองแต่ค่าร่วมนี้เราจะให้3 เม็ดเนี่ย ปั้นนะโยมปั้น การคลิงยาเม็ดจินดามณีจะต้องให้เท่ากับเม็ดกำยานเนี่ยเม็ดกำยานขนาดนี้ นะเม็ดกำยานขนาดนี้เพราะนั้น ในตำราเขาเขียนบอกว่าหาค่า ดังทองคำเพราะฉะนั้นเงินทองซื้อไม่ได้แต่ซื้อด้วยความศรัทธา เอาความศรัทธามาเอาความถูกต้องเอากระบวนการจัดยามาเพราะยานี้เป็นยารักษาโรคส่วนพุทธคุณนั้นมาเสริมเติมเอาภายหลังขอให้ทำความเข้าใจเจริญพร ขอบคุณมากในค่ำคืนนี้ฝนตกนะโยมต้องเลิกก่อนนะเดี๋ยวฝนตกน้ำท่วม เรากับใครไม่รู้จักก็มาดูได้นะกำยานที่วัดน้ำตกมีต้นใหญ่เลยสูงนู่นไปถึงยอดเลยนู่นดอกก็มีลูกก็มีนั่นดูเอา กำยานไอ้นี่กำลังเลือดม้า อักษรกกำลังเลือดม้านั่นกระทู้เจ็ดแบก นะอันนี้ก็ อบเชย นี่อบเชยไม่ต้องหมดเรามาเรียนยากลางคืนไม่ใช่เรียนยากลางคืนนะสิ้นเสร็จเรียบร้อยก็ลาก็เสร็จเรียบร้อย ก็ เราสิ้นสุดกระบวนการฟาร์มได้นะจ้าโยม เราก็ ถือ
สมพร
อย่าให้ตก ก็แค่นี้นะโยมนะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิ